ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านสุลต่านครับ
ครับผม
สวัสดีท่านสุลต่านโอ้โห
นี่ครับ บอกแล้ว ก็ ช่วงนี้
นะ อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข
ครับผม
นะขายได้เยอะ เมื่อวานได้ข่าวว่าลูกค้าจองบ้านไปแล้วท่านสุลต่าน
ครับ
นะยังทำไม่เสร็จเลย ก็บอกแล้วไปติดตามเอเมเสจไว้
ก็ ครับผม
สนใจแปลงไหนทำเลแบบไหน ไปติดตามไว้ไปฝากความต้องการไว้ แปลงนั้นนี่คือไม่ทันได้ลงการตลาดพี่โอ
ครับ
ขายไปก่อนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
ช่วงนี้ ครับผมเป็นโอกาสที่ดีของผู้ซื้อนะครับ
ใช่ ใช่
ติดตามไว้เลยถ้าใครอยากเป็นเศรษฐี
ถูก ชนะสิชนะสิ
ครับผม
<laughs> เสียงชัดไหมภาพชัดเสียงชัดไหมพี่โอเช็คหน่อยนิดนึง
ภาพชัดอยู่
นะครับวันนี้อากาศมันครึ้มๆได้ไหมกระตุกไหม
แต่ของผมมันเน็ตมันไม่แรงแล้วจะไม่ได้จ่ายหรือเปล่าสุลต่าน <laughs> อะไรวะ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> อะไรเนี่ย ทองเส้นมาเริ่มเนี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ย หาไม่มีเน็ต
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มาเมื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็เมื่อวานยินดีกับ
ครับผม
ลูกค้าด้วยนะครับได้บ้านสวยๆไปครอบครองนะครับตรงราชภัฏนะอย่างที่บอกก็คือแปลงนี้ไม่ได้ลงประกาศเพราะลูกค้าเข้ามาฝากขายปุ๊บมันความต้องการมันตรงกันก็ขายเลยนะครับแต่สำหรับวันนี้ท่านใดที่กำลังต้องการนะครับบ้านสวนต้องการมีบ้านสวนสวยๆทำเลแบบ
ครับ
ไม่ไกลเมืองนะครับทำเลดีๆนะครับแปลงนี้เลยครับด้านหลังเรานี่เลย
ใช่ เป็น
นะข้อดียังไงพี่โอ
บ้านสวนมะยงชิดนะครับเนื้อที่4ไร่2งาน 44 ตารางวา
4 ไร่ 2งาน
ข้อดี
ที่สำคัญ
นี่ครับหน้ากว้างติดถนน
ยาวเลยนะ
ลาดยางไฟฟ้าน้ำประปาสาธารณูปโภค
ครบ
ครบ มีบ้าน
ไฟฟ้า เห็นแล้วเนี่ย
อยู่อาศัย
ไฟฟ้ามีแล้วถนนลาดยางนะครับ
ครับผม
บ้านสวนติดถนนลาดยางนะ ครับผมแล้วก็ที่สำคัญแปลงนี้เขาลง ได้รับการพัฒนาแล้วได้รับการจัดสรรปันส่วนเรียบร้อยแล้วก็มีการลงผลไม้ไว้เรียบร้อยแล้วมีอะไรบ้างพี่โอไปเดี๋ยวเดินไปคุยไป
ครับ ก็ อันนี้จะเป็นสวนมะยงชิดนะหลักๆก็จะเป็นมะยงชิด
ครับ ใช่พันธุ์อะไรนะเห็นเจ้าของพี่เจ้าของเขาบอก
ก็จะเป็นพันธุ์ทูนเกล้านครนายกนะครับ
ทุนเกล้านครนายก
ครับผมเป็นพันธุ์ที่นิยมกันเพราะว่า
นะ เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะเม็ดลีบมีกลิ่นหอมลูกใหญ่ครับผม
ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่
พาย
ผมเคยซื้อกินอยู่นะตัวนี้เขาได้ผลผลิตหรือยังพี่โอ
ได้แล้วครับ
ได้ผลผลิตแล้วนะ
ต้นขนาดนี้นะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของ มะยงชิดเนี่ยก็จะออกช่วงประมาณเดือน
ครับ
มีนาเมษาครับผม
ขายดี
ก็เริ่มออกผลผลิตแล้ว
นะครับ เนี่ย ดูเจ้าของเขาดูแลไว้ดิพี่โอ
ครับผม
แต่หญ้าเรียบกริบแล้วก็ที่สำคัญนะครับเกษตรจำเป็นต้องมีน้ำนะพี่โอ
ครับ
ตัวนี้เขาวางระบบเป็นท่อน้ำเป็นระบบเป็นสปริงเกอร์นะครับวางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ทุกจุดทุกต้นนะ
ก็คือติดปั๊มทีเดียวแล้วก็สามารถแบ่งโซนแล้วก็ ให้น้ำได้เลยนะครับ
ครับผม
นี่เอ๊ะเผื่อใครเพิ่งเข้า
ก็ ภายในตัวพื้นที่ของบ้านสวนเนี่ยอย่างที่บอกอะคำว่าบ้านสวนหนึ่งย่อมมีบ้าน
ครับ ถูก
มีบ้านให้อยู่นะครับ
เดี๋ยวพาดูสวนก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูตรงบ้านพักแต่ตรงเนี้ยหน้ากว้างติดถนนแบบเนี้ย ตรงนี้เราตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำริดตำบลน้ำริด
จริงๆมันเป็นตำบลน้ำริดแต่พี่โอผมอยากให้มาอย่างนี้ก็คือ แยกวังสีสูบ
ครับผม
ผ่านปตท.วังสีสูบมาผ่านศาลใหม่ แล้วก็ตัวอบต.น้ำริดใช่ไหม
ครับ
เลยอบต.เลยตรงตลาดกลางที่เอาตรงอบต.น้ำริดที่เขากำลังสร้างอ่ะสร้างเสร็จแล้วล่ะตอนนี้เลยมาสักประมาณ500 เมตรอยู่ซ้ายมือคุณเลี้ยวเข้ามาจากทาง สายเอเชียสักประมาณ2 กิโลเมตรอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
นะครับเข้ามาเนี่ย ที่ดิน4 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวา สวยๆนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ทำเลผมว่าเข้ามาจากทางฝั่งน้ำริดอ่ะพอเป็นน้ำริดดูมันจะเหมือนไกลแต่ที่จริงอ่ะมันเข้าจากเส้นเอเชีย2
อ่า
กิโลเมตรแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม
เข้าออกสะดวกมากนะครับแล้ววิ่งเป็นเส้นลาดยางลงมาทั้งหมดเลยนะ ที่สำคัญนะครับ อย่างที่บอกใครกำลังหา บ้านสวนเอาไว้ทำเกษตรเอาไว้พักผ่อนต้องการเนื้อที่ดินเยอะๆ ประมาณ 4-5 ไร่ผมว่ากำลังดูแลกำลังทำแล้วแบบมันมือท่านสุรดานแนะนำหน่อยดิ
อ่า ครับผม ก็ ถือว่าเนี่ยที่ดินตรงนี้นะครับข้อดีก็อย่างที่บอกครับมันติดถนนหน้ากว้างและที่สำคัญเนี่ย
ครับ ถูก
ดินเนี่ยในการทำการเกษตร
ดินดี นี่บอกเลยว่านี่เดี๋ยวผมจับดินให้ดู
ทำเกษตรต้องมีน้ำระบบน้ำดีหมดนะครับ
มีน้ำนี่ ดินดีไม่ดีเนี่ยดูตรงเนี่ยนี่
อ่า
เดี๋ยวจับให้ดูเนี่ยนี่
ครับผม
ดินมันไม่ได้เป็นแบบไอ้พวกที่เป็นลูกรังเป็นหินเป็นอะไรนะ
พระ
ดินดีนะครับนี่ผมบอกเลย
แล้วก็ภายในสวนเนี่ยนอกจากเป็นมะยงชิดที่เป็นหลักๆแล้วก็จะมีพืช
ครับ ที่ปลูก
แซมก็จะมีพวกเงาะ
เงาะ
ชมพู่
ชมพู่
มอนมะพร้าวกล้วย
ก็คือสวนผสมอะ
ใช่ใช่
ใครที่ พื้นที่นี้ถ้าใครอยากลงทุเรียนปลูกได้นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าปลูกได้นะ
ได้เลย เพราะว่ามีน้ำ
มีน้ำ
นอกจากระบบน้ำประปานะเขายังมีสระกักเก็บน้ำนะ
ถูก
อ่า
น้ำประปาเราก็ใช้ในตัวบ้านไป
ครับผม
แล้วก็เป็นถ้า รถเป็นพวกพืชลงพืชสวนเนี่ยใช้นี่เลย สระน้ำอันนี้อยู่ในเขตเราใช่ไหมพี่
บ่อน้ำ ใช่ใช่อยู่ในที่เรา
โอ้โหสบายเลยนะ
บ่อเก็บน้ำนี่ก็ประมาณสัก3 งานได้อะครับ
ตีไปว่าเกือบไร่
เกือบไร่ก็แบ่งไว้เป็นส่วนผสมแล้วนะครับ
นึงอะ ก็1 ใน 4อะผมว่ามันเข้าหลักสูตรนะ
ครับผม อ่า
จบเลยนะแล้วก็ landscape เขาทุกอย่างมีหมดแล้วแล้วก็ไอตัวพวกรั้วลวดหนามพวกแนวเขตเนี่ยชัดเจนเลยสำหรับแปลงนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวให้น้องเบนซ์ส่องให้ดูตรงนี้เลยนี่
เนี่ยเนี่ย นี่คือนี่บ่อน้ำ
สระน้ำเลยล่ะขนาดใหญ่เลย
ก็ยังมีมะม่วงนะ
ตรงนี้ถ้าเกิดใครมานะ
ผมว่า
นอกจากสูบน้ำแล้วนะ
อ่า
เลี้ยงปลาเดี๋ยว
น้ำเต็มตลอดทั้งปีนะครับไม่แห้งนะบอกเลยว่าไม่แห้ง
ปล่อยปลา ตามแถวนี้นี่ดีนะเพราะ
ครับผม
มันไม่ใช่พื้นที่แล้งเนี่ยดูใบพวกนี้เลยเขียวๆนะครับ โอ้พี่เขาดูแลไว้ดีเนาะ
ใช่ใช่
เอ๊ะทำไม
ก็
ครับ
ไอ้ มะยงชิดเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับต้นใหญ่ๆเนี่ยภายในไร่เนี่ยในสวนเนี่ยอยู่มีอยู่ประมาณ30กว่าต้นได้ต้นใหญ่นะ
ครับพี่ ครับ
แล้วก็ต้นที่ว่าต้นเล็กอะประมาณ90ต้น
ต้นเล็ก 90ต้นนี้ก็ให้ผลผลิตแล้ว
ให้ผลผลิตแล้วก็เดี๋ยว
ก็คือทั้งแปลงเนี่ยสามารถเก็บได้หมดละ
ใช่ ครับผม
นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินวนไปนั้น่ดูนะครับ
นี เขามีระบบน้ำติดตั้งใช้
ถูก
ซึ่งน้ำเนี่ยใช้ได้ทั้งปี
ไม่ผมว่าใกล้ ถ้าเขตของเราแค่ประมาณ 4-5 ไร่นะสระประมาณเนี้ย3
ครับ
งานถึง1 ไร่เนี่ยแล้วก็เนี่ยลึกประมาณ 5-6 เมตรเนี่ยอยู่ได้สบายเพราะอันนี้เขาเจอตาน้ำ
สบายเลย ครับผม
ดูสีน้ำได้เขียวปิ้ง นะเดี๋ยวเที่ยว หลงไปลงไปนะน้องเบนนะ
ครับ
ช่วยไม่ทันนะเอากล้องวางไว้แล้วก็ลงได้ไม่เป็นไร
ผมชอบผม
ถ้ากลิ้งลงไปก็ทิ้งกล้องไว้ก่อน
พื้นที่แปลงนี้สวยนะสวยมากๆ
ถูก landscape ดีทำเลดีนะครับเผื่อใครเพิ่งเข้ามาพี่โอขอรายละเอียดให้นี่อีกสักหนึ่งรอบ
องค์ประกอบ ครบทุกอย่าง ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นบ้านสวนมะยงชิดนะครับบนเนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำริดนะครับ
ครับ
ใกล้กับตอนนี้มีแล้ว
เราไม่ให้ดูสัตว์หน่อย ตลาดกลางผลไม้
ตลาดกลางผลไม้
สร้างเสร็จแล้ว
สร้างเสร็จแล้ว
อันนี้เป็นของอบต.ของน้ำริด
น้ำริด ครับผม
ใช่ไหมตามแถวนี้มีอะไรบ้าง
ใช่ ม
แยกวังสีสูบนะตลาดวังสีสูบ
ี ตลาด
มีปตท.วังสีสูบนะ
ครับผม
มี ศาลใหม่
ศาลใหม่
มีเดี๋ยวเขาจะย้ายศูนย์ราชการมาอีก
แล้วก็สถานีตำรวจ
ใช่ไหม สถานีตำรวจภูธร
ครับผม
มีเทศบาลน้ำริด
ครับผม
นะครับมีตลาดกลางผลไม้ที่มาใหม่
ก็เป็นบ้านสวนที่สะดวกมากที่สุด
ถูก
เป็นบ้านสวนที่สะดวกนะ
ข้อดีเลยนะ
ครับผม
เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด
ครับผม
นะครับแล้วก็หน้ากว้างติดถนนลาดยางเข้าออกสะดวกไฟฟ้าประปามีครบๆนะ
เนี่ย นี่ผมนี่
แล้วก็
ฝรั่ง
ใช่โอ้ฮัลโหล
เฮลโลอ้าว
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ใครที่ครับ
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าของดูแลเนี่ย มาได้เลย
มาเถอะ คุณซื้อที่ดินเปล่าไปแล้วคุณอันนี้คุณเหมือนซื้อเวลากับซื้อที่พี่เขาได้จัดการเรื่องระบบน้ำได้จัดการพวก
ใช่ใช่
landscape ต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วพี่โย
ครับผม
ถ้าเป็นสุลต่านเนี่ยสุลต่านว่าไงเคาะไหมเคาะไหม
โอ้โหราคานี้บอกว่าดียังไม่ได้บอกราคานะครับถ้าฟังราคาแล้วแบบโอ้โหต้องรีบนอกจากภายในตัวสวนนี่อย่างที่ผมบอกนะครับบ้านหลังใหญ่ๆนะครับ
เคาะไหม ยังไม่ต้อง ครับ บ้านสวน
เนี่ยเป็นบ้านสวน ภายในพื้นที่ของบ้านสวนนะมีบ้านสวนมีโรงเก็บอุปกรณ์การเกษตรมีซุ้มสำหรับนั่งทานข้าวหรือจัดปาร์ตี้รับแขกผมว่ามันลงตัวหมดทุกอย่างเลยนะ
ครับ รับแขกได้ ตรงนี้ก็จะในนี้มีเป็นใช้สำหรับเป็นตัวเก็บพืชผลได้ใช้จอดรถได้เก็บของได้ด้านในมีเป็น1ห้องนอน1 ห้องน้ำ
ครับผม หนึ่งห้องนอนใช่ใช่ครับผม
เอาไว้พักอาศัยเป็นปูนนะ ได้ดูได้แบบสบายสบายเลยล่ะ
ครับผม
ง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงด้านฝั่งขวามือของยอน้องเบนเดินไปหน่อยเดินเข้าไปหน่อย
ลองเดินไปดู
น้องเบนเดินเข้าไปดูนิดนึงนะครับตัวนี้ก็พี่เขาเอาไว้ ทำไว้เป็นแบบเอาไว้รับรองแขกไว้อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เนาะปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ
ครับผมก็ที่ดินแปลงนี้นะครับรั้วรอบขอบชิด
ถูก
หลักหมุดชัดเจนทุกหลักครับ
รั้วรอบขอบชิดนี่หมายถึงรั้วลวดหนามนะ
ใช่ คือแนวเขตชัดเจนพูดผิดแนวเขตชัดเจน
แนวเขตชัดเจนอย่างนี้ดีกว่า แนวเขตชัดเจนมันบอกว่าเป็นบ้านสวนแต่ตัวนี้นี่เลย
ครับผม
ก็จะเป็นในส่วนที่เรือนรับรองต้องใช้คำนี้เนาะ
เดี๋ยวรับรอง ครับผม
เป็นเรือนรับรองก็เป็นหลังคาที่ เป็นโครงสร้างไม้แล้วก็เป็นเมทัลชีตนะครับ
อ่า อ่าครับผม
ส่วนพื้นเนี่ยยกสูงมาแล้วแล้วก็เป็นปูกระเบื้องเต็มพื้นที่แล้วตัวเนี้ยใครสามารถดัดแปลงเนี่ยถ้าเกิดจะทำเป็นพวกคาเฟ่ในสวนนี้ได้ไหม
โอ้ดีเลย
ได้นะ
เอาเนี่ย
landscape มันสวยนะเข้าออกสะดวกนะแปลงนี้นะ
ใช่ ใกล้ถนนหลัก
2 กิโลจากถนนสายเอเชียย้ำก่อนเป็นบ้านสวน
2กิโล
ถ้าเราเข้าจากแยกวังสีสูบถนนเส้นสายเอเชียเนี่ยเข้ามา2 กิโลเมตร
ครับผม
นิดเดียว
แล้วก็ที่ตรงนี้นะโซนนี้นะ
ครับ
มีสถานที่เที่ยวสวนต่างๆเยอะนะสวน
มัน รันไปต่อได้สวนสุวรรณ
สวนสุวรรณอินทผลัม
ได้เลย
ได้เลยใกล้ๆคือ
ได้เลยไปร้านม่อนกลางไปฮิมม่อนไปแพร่
อ่า ครับผม โอ้โห
ได้หมดตัวนี้มันเส้น
ดีเลยครับ
คือถ้าเกิดใครเอามาทำสวนแล้วทำเป็นแนวสวนสไตล์คาเฟ่หรือเป็นโฮมสเตย์
ครับ
เหมาะนะเพราะเลี้ยวเข้ามาจากแยกเลี้ยวเข้ามาจากเส้นสายหลัก2 กิโล
ออกไปด้านนอกดีกว่า
นะครับ มา
มันไปรายละเอียดตรงนี้ดีกว่าชัดๆเลยกลางบ้านเลย
ไม่ได้เดินมานี่ ใช่มาเลย
ครับผม
แล้วก็ ในส่วนที่นะก็เผื่อคิดต่อยอดไงคุณสุลต่านโย
ก็ อ่ะ ครับผม
ก็ เผื่อท่านใดเข้าไปเฮ้ยทำสวนอย่างเดียวไม่เพียงพอ เข้ามาได้นะเข้ามาปรึกษานะเพราะอยากให้ทำเลมันต่อยอดได้พี่โยตัวเนี้ย
เข้ามาดูก่อนนะ ครับผม
ใช่ไหม เนี่ยอย่างตัวนี้พี่เขาทำเป็นโรงเอาไว้เก็บ เป็นพวกอุปกรณ์
นะ
ต่างๆนะพวกปั๊มน้ำพวกโรงจอดรถหรือว่าใครที่เอามาเนี่ย ชัด แน่นหนาชัดเจนนะครับ
ครับผม
เสาหน้า6นะ <laughs> เสาหน้า6โครงไม้แบบสวยๆนะครับหลังคาเป็นชีต
โอ้แน่นอน ใช่
ตัวตรงเนี้ย landscape ดียกพื้นสูงไว้ให้แล้วด้วยนะถ้าท่านใดไม่พบนะมาเทพื้นปูนสักนิดนึงจบเลย
ถ้าท่านใดสนใจนะเดี๋ยวเราแปะภาพมุมสูงให้เห็นนะแล้วก็คือมันถ้าไปต่อยอดคือเขียนผังสร้างปลูกโครงสร้างใหม่ได้แบบสบายสบายสวย
ถูก ไป เดี๋ยวเราเผื่อใครเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราพาเดินดูไปทางนี้อีกรอบนึงเดี๋ยวเราไปปิดตรงถนนลาดยางก็ได้เห็นเลยว่าแปลงนี้เนี่ยเป็นบ้านสวน
ครับผม
ใช้คำว่าบ้านสวนก็จริงอะแต่มันเป็นบ้านสวนที่สะดวกสบายใช้คำนี้
แบมบูน้องแบมบูพี่โยทรงเสียโอ้โห
<laughs> ครับผมครับก็ท่านสุลต่านโยนะครับช่วงนี้
ได้ ได้ได้เป็นแต่ทรง
นะครับ <laughs> ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้นะครับ
ครับผม
A Message ครับยอกับพี่ท่านสุลต่านโยซันนะฮะพามาชมนี่เลยครับแปลงที่ดินสวนเกษตรนะใครอยากมีบ้านสวนสวยๆนะครับ มีการปลูกพัฒนากันไว้เรียบร้อยแล้วกับเนื้อที่4 ไร่ 2 งาน 44 ตารางวา
ครับ
นะครับกับแปลงนี้เลยครับจากเข้ามาจากเส้นสาย 11 จากแยกวัดศรีสุขเข้ามาสักประมาณ2 กิโลเมตรแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับผม 2 กิโล
นะ ครับแปลงนี้ เท่าไหร่พี่โอ
แปลงนี้นะครับ เนื้อที่4ไร่2งาน44ตารางวาภายในพื้นที่มีบ้านมีโรงเขาเรียกว่า
โรงเรือนครบอ่ะ
โรง โรงเรือน2 หลังมีสระน้ำเก็บน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปีไฟฟ้าน้ำประปา
ใช่ มีสระน้ำแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆเลยน้องเบสเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับพาไปเดินจนสุดนั่นแหละไปจนสุดนั่นแล้วก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้
ครับผม
อ่ะ
กับแปลงนี้นะครับ กับราคาเพียงแค่ 2,150,000 บาท
2,150,000
ผมคุ้มมาก ๆ นะ
เอกสารสิทธิ์
โฉนด4จอพร้อมโอนนะคุดแดง
คุณแดง นะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณซื้อตอนนี้นะ นับเวลาไปเลย อีกเดือนนี้เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาประมาณ
ครับ ครับ
5 เดือน
ครับ
คุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว
ได้เก็บอีกแล้ว คือ ถ้าอันดับแรกคุณเอามานะ ต่อยอดทำ ธุรกิจต่างๆ ได้ต่อ
ครับ
ถ้าสำหรับท่านใดอยากจะได้เป็นบ้านสวนตอบโจทย์อันนี้100%นะครับ ไม่ไกลสาธารณูปโภคครบไม่คุณไม่ต้องไปต่อน้ำต่อไฟ
ครับผม
ไม่ต้องไปมีปัญหากับเพื่อนบ้านข้างสวนกันที่เข้าออกกันไม่สะดวกเพราะคุณติดถนนลาดยางนะครับ
โอ้โห ครับ
สาธารณะแบบนี้หน้ากว้างเกือบ200 เมตรนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ใครอย่างนี้
โอเค ตรงนี้ก็ได้พ่อเบส
ใครที่มีเพื่อน งบบอกว่า4 ไร่มันผมดูแลเยอะไปพี่
โอ้โห
ชวนเพื่อนมาเลย 2 คน3
ครับ
คนแบ่งกันได้เลยเพราะหน้ามันกว้างมากพี่โอหน้ากว้างเป็น100
ใช่
กิโลเมตร
ในหัวนะ คิดนึกถึงอะไรยอก นึกถึงคาเฟ่สวน
ใช่
หนึ่งคุณเปิดร้านอาหารแล้วก็เปิดบ่อตกปลาโอ้โห
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
fishing นะ คือปกติเขาทำธุรกิจ fishing อย่างเดียวบ่อตกปลาไอ้นี้ครบวงจรนะ
ใช่ ได้ถูกต้อง
ถ้าคุณได้ไปนะ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ คนเราก็พอถึงจุดหนึ่งนะผมว่า หลายๆคนที่มองหากับธุรกิจกับความการได้พักผ่อนนะ ผมอยากให้มาดูแปลงนี้เพราะทำเลไม่ไกล
คุณหมวยถามว่าเข้าทางไหน
นะครับ
ก็เข้าทางเลยเทศบาล
เลอะ ครับ
อบต.น้ำริด
ครับ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือสะพานแรกไม่ต้องข้ามสะพานเลี้ยวซ้ายมือลงมาจากตรงนั้น2
ซ้ายมือ ครับผม ลงมา2 กิโล
กิโลเมตร
2 กิโลเมตรเจอเลย
ใช่ครับพี่ ถูกต้องเข้าออกสะดวกมากๆสำหรับแปลงนี้นะครับก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วย4
ครับผม
ไร่ 2 งาน 44 ตารางวากับราคาพิเศษจริงๆฮะ
ครับผม
2,150,000 ราคานี้
โอ้โห พร้อมโอน
เพราะโอนจะหัก
หายากนะครับ เป็นที่สำคัญเป็นราคาโดยตรงจากเจ้าของนะครับ
ถูก ครับ
ถ้า
ใครไม่พร้อมที่นั้นเดี๋ยวผมดูแลเรื่องสินเชื่อให้
ก็ลองมาเสนอราคากันได้ เพราะราคานี้เป็นราคาจากเจ้าของ
ไม่ ถูก แต่แปลงนี้มันมีบ้านไงพี่โอมันสามารถจัดสินเชื่อได้ด้วย
ครับผม ถูกต้อง
เมื่อกี้ลืมบอก เมื่อกี้เรามาจากฝั่งขวามือที่ยอกกำลังชี้ไปนี่ใช่ไหม
ครับผม
อันเนี้ยไปออกแยกวังสีสูบไปออกถนนสาย 11 ฝั่งเนี้ยซ้ายเนี่ย
ซ้ายมือ
ซ้ายมือไปไหน
ซ้ายมือ เข้าหมู่บ้านน้ำริด
นี่นะ
ใช่
อันนี้ไปออกตรงไหน
ไปออกตรง
วัด
ป้อม ป้อมบริการประชาชนน้ำริด
ใช่ไหม
ก็เป็นป้อมตำรวจใช
ป้อมตำรวจน้ำริดใช่ไหมตรงเนี้ย่
ครับผม
เนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยขัดเข้าไปนี่เป็นหมู่บ้านชุมชนนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเลี้ยวเข้ามาก็คือหลังที่2
ครับผม
นะหลังตรงนี้เพราะมันเข้ามาแค่2
ก็
กิโลแค่นั้นเอง
เป็นหมู่บ้านนะครับ
นะ ถูก
เนี่ยถัดจากนี้ไปก็เป็นหมู่บ้านแล้วก็คือเป็นบ้านสวนที่แบบน่าอยู่จริง
มันไม่เปลี่ยว
ครับผม
เข้าง่ายออกสะดวกไม่เป็นภาระซื้อไปไม่ได้เป็นภาระ เข้ามา รวมมีถ้าสมมติมีพี่น้องสัก 2-3 คนนะ รวมเงินกันมาซื้อนะ
ครับ
แปลงนี้เอาไว้เป็นแบบส่วนกลางที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตได้มาต่อยอด แล้วก็อนาคตราคาดี
ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถมาติดต่อที่
ครับ
เบอร์โทร 089 215 022 หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ
ครับ
055 441456 นะครับ
ถูก
หรือจะเป็นช่องทาง Facebook เพจ Facebook ของ AM s ก็สามารถทักแชทกันมาได้
ถูกครับ
หรือจะเป็น Line แอดก็ติดต่อได้ทุกช่องทาง แล้วก็ฝากช่อง YouTube TikTok Instagram
ได้เลย
ก็ ฝากด้วยนะครับ
ใช่
สำหรับใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
เอาไป
โอ้ยใจถึงซะด้วย
นี่ ใครอยากรวย อยากมีเงินใช้เหลือๆติดตาม EMS ไว้นะ
ไปติดตาม
ติดตามไว้นะ
ท่านสุลต่านได้มีแต่ของดีมาให้
ผมบอกเลย TikTok ก็ฝากไว้ก่อนติดตามหน่อยนี่เอาไปเลยน้อง
เก่งพี่เก่ง
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจพี่ให้ไอ้โน้
เก่งพี่เก่ง
เฮ้ย ไม่ต้องเกรงใจ
เก่งพี่เก่งเก่งก็จะปลอม
เอา
เก่งพี่เก่งโอ้โห
เอาดู
ครับผมครับโอ้โห
บ แบ่งกันแบ่งกันพี่น้องกันมีอะไรก็แบ่งกัน
โอ้เนี่ย โอ้โห โอ้โหสาธุนี่สุลต่านจริงๆครับใครเนี่ยทำไมต้องการ
ครับผม
อยากจะมีมั่งมีสีสุขเหมือนท่านสุลต่านโยซัน
ครับผม
ไปติดตามไปเล่นอสังหา ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีที่ดินสวยๆแบบนี้มีบ้านสวยๆมีที่ดินสำหรับการลงทุนนะครับไปกดติดตามทุกช่องทางของ
ครับผม
m s ที่พี่โยได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับผม
นี่เลยก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับ 2,150,000 บาทเท่านั้นเองนะ
ครับผม
บ้านสวนสวยๆนะไปโอเคน้องเบนเดี๋ยวแผนให้ดูตรงนี้อีกสักหนึ่งทีดิ
เอาไม่ทิ้งทวนไอ้คำ
อ่ะเอาคำคมมาโอเคขอโทษทีโอ้มีอะไรไหมมีอะไรสอบถามไหมเดินขึ้นหน้ากล้องมาเลย
อ๋อ นี่ ความจริงอยู่ตรงหน้า
อ่ะ
ศรัทธาอยู่ที่ใจ อยากกินกาแฟดีๆไปนิปปอน
นึกว่าศรัทธาเป็นของหินเหล็กไฟ
ครับผมสวัส
โอเคครับ
ดีครับ
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเบนแผนให้ดูนิดนึงเนี่ยมุมกว้างๆแบบนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้ มีบ้านสวนดีๆอ่ะมัน ที่แบบนี้มันหายากนะพี่นะ
ครับผม
ต้องห้ามพลาดเลย